ธุรกิจรับซื้อของเก่าเนี่ยนะคะเอ่อหลายคนมองเข้ามาก็จะเห็นภาพคล้ายๆกันหมดเลย
ครับ คือดูเหมือนง่าย
ใช่ค่ะ เป็นธุรกิจเงินสดที่แบบดูเรียบง่ายมาก ซื้อมาขายไปกำไรเห็นๆเลย แต่พอเราได้มาดูข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ
ๆ อืม
กลับเห็นอีกภาพหนึ่งเลยค่ะ ที่ซ่อนอยู่คือมันเป็นเรื่องของหลายกิจการมากที่เคยรุ่งมากๆนะ แต่สุดท้ายต้องปิดตัวลง
ในเวลาไม่นานด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ถึงปีด้วยซ้ำคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าภาพที่เราเห็นจากข้างนอกเนี่ย มันหลอกตาเราได้เสมอเลย
จริงค่ะ
คนส่วนใหญ่จะมองแค่กำไรส่วนต่าง แต่ไม่ได้มองลึกลงไปถึงโครงสร้างที่มันค้ำธุรกิจนี้อยู่ ซึ่งจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะมากเลยครับ
ซับซ้อนยังไงบ้างคะ
ทั้งเรื่องกฎหมายที่เราอาจจะมองไม่เห็น เรื่องความสัมพันธ์กับชุมชนรอบๆร้านเรา ไปจนถึงความผันผวนของตลาดโลกที่แบบมันวิ่งเร็วจนเราตามไม่ทันเลยอะ
อ๋อ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ว่ากับดัก สาม อย่างที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปต่อไม่ไหวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
งั้นเรามาเริ่มกันที่กับดักข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ ข้อเนี้ยดูจะอันตรายที่สุดแล้ว เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตและอิสรภาพของเราเลย นั่นก็คือการพลาดไปรับซื้อของโจร
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ประโยคที่ว่ากำไรไม่กี่พันไม่คุ้มกับความเสี่ยงติดคุกนี่ เรื่องจริงเลยค่ะ
จริงที่สุดเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่พลาดกันง่ายมากๆด้วยนะ
เหรอคะ
โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ที่เราอยากได้ของเข้าร้านเยอะๆ ใช่ไหมครับ พอเจอคนเอาของอย่างสายไฟเส้นใหญ่ๆ ท่อทองแดงเงาวับ
อ๋อ ของที่ดูมีราคา
ใช่ครับ หรือเหล็กจากไซต์ก่อสร้างมาขายในราคาที่มันแบบถูกกว่าปกติมากๆ ความโลภมันก็อาจจะมาบังตาเราได้ง่าย ๆ เลย
เข้าใจเลยค่ะ อารมณ์แบบโอกาสทำกำไรก้อนโตมาอยู่ตรงหน้าแล้ว
นั่นแหละครับ
แต่ในข้อมูลก็ชี้ชัดเลยนะคะว่า หลายครั้งที่คนขายอ้างว่าของเหลือจากไซต์หรือเจ้านายให้มา พอเราซักจริง ๆ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
อืม
กลับตอบไม่ได้อำอำมึงอึงซึ่งจุดนี้แหละค่ะ คือสัญญาณเตือนภัยสีแดงตัวใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะทันทีที่เรารับซื้อของชิ้นนั้นเข้ามา ทั้งๆที่ในใจเรารู้อยู่แล้วว่ามันน่าสงสัยเนี่ย
ค่ะ
ในทางกฎหมายเรากลายเป็นผู้รับของโจรทันทีเลยนะครับ
โห
ซึ่งผลที่ตามมามันร้ายแรงกว่าแค่การถูกยึดของกลางอีกนะ
มันมีอะไรมากกว่านั้นเหรอคะ
ครับ มันหมายถึงการมีคดีอาญาติดตัว ชื่อเสียงของร้านที่สร้างมาทั้งหมดคือพังทลายในพริบตา
อืม
ลูกค้าประจำที่เคยเชื่อใจเรา เขาก็อาจจะหายไปเลย เพราะเขาไม่มั่นใจในตัวเราอีกแล้ว
ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของร้าน เราจะป้องกันตัวเองจากเรื่องนี้ได้ยังไง
ครับ ในเมื่อวันวันหนึ่งมีคนเอาของมาขายเยอะแยะไปหมดเลย การจะมานั่งตรวจสอบทุกคนก็ดูจะยาก แล้วเอ่อ บางทีเราอาจจะไปสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ลูกค้าที่เขามาแบบสุจริตจริง ๆ ก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จุดนี้คือจุดที่เราต้องสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างความรอบคอบกับการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ แล้วเราจะทำยังไง
วิธีแก้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนจากการไปซักฟอกเขา มาเป็นการสร้างระบบที่เป็นมาตรฐานของร้านเราขึ้นมาแทนครับ
ระบบที่เป็นมาตรฐาน
ใช่ครับ ซึ่งมีอยู่สัก สี่ อย่างที่ควรทำเลยนะ อย่างแรกคือการบันทึกข้อมูลผู้ขายทุกครั้งครับ
ข้อมูลนี่คือแค่ไหนคะ
ไม่ใช่แค่ชื่อกับเบอร์โทรนะครับ แต่เราต้องขอสำเนาบัตรประชาชน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ถ่ายรูปคนขายคู่กับของที่นำมาขายครับ
เดี๋ยวค่ะ ถ่ายรูปเลยเหรอคะ อันนี้น่าจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่สะดวกใจนะ
ใช่ครับ แต่เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่านี่เป็นนโยบายของร้านเพื่อความโปร่งใส
อ๋อ
และป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต คือมันเป็นการปกป้องทั้งตัวร้านแล้วก็ตัวลูกค้าเองด้วยซ้ำว่าการซื้อขายครั้งนี้มันโปร่งใส ตรวจสอบได้
อืม
ถ้าลูกค้าที่เขาสุจริตใจจริง ๆ นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจและให้ความร่วมมือ แต่ถ้าใครมีท่าทีแบบอึกอักไม่ยอมให้ข้อมูล อันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณให้เราต้องระวังเป็นพิเศษแล้ว
เหมือนเป็นการคัดกรองคนไปในตัวด้วยเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องเอกสารแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ข้อที่ สอง คือ ต้องฝึกทีมงานของเราให้สังเกตของที่ผิดปกติให้เป็น
ของที่ผิดปกติ
ครับ ของบางอย่างมันมีลักษณะเฉพาะตัวมาก ๆ เช่น ฝาท่อระบายน้ำที่มีตราของเทศบาล
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
หรือสายไฟเมนเส้นใหญ่ ๆ ของการไฟฟ้า อุปกรณ์ที่มีโลโก้โรงงานชัดเจน ของพวกเนี้ยมันไม่ควรจะหลุดออกมาเร่ขายตามร้านรับซื้อของเก่าได้ง่าย
จริงค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้เข้ามาคำถามแรกที่ต้องถามเลยคือ เอามาจากไหน มีเอกสารอะไรมายืนยันไหม ถ้าคำตอบมันไม่ชัดเจน การปฏิเสธคือทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดครับ
แล้วอีกสองข้อที่เหลือล่ะคะ
ข้อ สาม คือการลงทุนกับระบบที่จับต้องได้ นั่นก็คือกล้องวงจรปิดครับ
อืม
ต้องชัดแล้วก็ครอบคลุมทุกจุดสำคัญเลยนะ ตั้งแต่ทางเข้าร้าน โซนคัดแยก จุดชั่งน้ำหนัก ไปจนถึงหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงิน
ค่ะ
แล้วต้องแน่ใจว่าระบบมันบันทึกภาพย้อนหลังได้อย่างน้อยสัก สามสิบ วัน อันนี้คือพยานปากเอกชั้นดีเลยที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราได้
และข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายคือการวางกติกาภายในกับพนักงานให้เด็ดขาดเลยครับ ว่าห้ามตัดสินใจรับซื้อของที่เข้าข่ายน่าสงสัยด้วยตัวเองเด็ดขาด
อ๋อ ต้องแจ้งก่อน
ต้องแจ้งให้เจ้าของหรือผู้จัดการมาดูก่อนทุกครั้ง ถ้าฝ่าฝืนนี่ถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเลย เรื่องนี้ต้องเด็ดขาดครับ
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนจากการทำธุรกิจแบบอาศัยแค่ความเชื่อใจ มาเป็นการทำธุรกิจที่มีระบบป้องกันความเสี่ยงที่ชัดเจนมากๆ
ถูกต้องครับ
การลงทุนทำเรื่องพวกนี้ให้ถูกต้องตั้งแต่แรก อาจจะดูยุ่งยากนะคะ แต่ก็เหมือนเราซื้อประกันให้กับธุรกิจเราในระยะยาวเลย
ใช่เลยครับจำประโยคง่ายๆไว้เลยว่า ของชิ้นไหนที่เห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่แรก อย่าให้มันข้ามธรณีประตูร้านเข้ามาเด็ดขาด
ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้พอเราป้องกันภัยจากข้างนอกอย่างเรื่องของโจรได้แล้วนะคะ กลับกลายเป็นว่ามันมีภัยอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากข้างในร้านเราเอง แล้วก็สามารถทำให้ธุรกิจเราถูกสั่งปิดได้เหมือนกัน นั่นก็คือข้อห้ามที่สองค่ะ ห้ามละเลยเรื่องสิ่งแวดล้อมและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นนี้คือจุดตายของร้านที่โตเร็วแต่ขาดการวางแผนเลยครับ พอของเริ่มเยอะกิจกรรมในร้านก็มากขึ้นตามมา
ใช่ค่ะ
ทั้งเสียงดังจากการทุบ ตัดแยกชิ้นส่วน ฝุ่นที่ฟุ้งกระจายตอนเทของ กลิ่นจากเศษวัสดุที่มันเปียกชื้นหมักหมม
นึกภาพออกเลยค่ะ
หรือแม้กระทั่งรถบรรทุกที่เข้าออกตลอดทั้งวัน จนสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน ปัญหาพวกนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการร้องเรียน
แล้วพอมีการร้องเรียนเกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือการเข้ามาตรวจสอบของหน่วยงานภาครัฐ
มาแน่ครับ
ซึ่งคราวนี้เขาจะไม่ได้มาดูแค่เรื่องเสียงดังหรือกลิ่นเหม็นแล้วใช่ไหมคะ เขาจะขอดูไปถึงใบอนุญาตต่างๆ
ใช่ครับ
การใช้ที่ดินตรงตามผังเมืองไหม ระบบบำบัดน้ำเสีย ไปจนถึงสวัสดิภาพของพนักงาน ถ้าเราไม่มีความพร้อมเลยสักอย่าง ก็อาจจะจบลงด้วยคำสั่งให้ปรับปรุง แก้ไข หรือที่เลวร้ายที่สุดคือสั่งปิดกิจการชั่วคราวเลย
แล้วสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นให้ถูกต้อง หรือคนที่ทำอยู่แล้ว แต่อยากจะปรับปรุงควรจะโฟกัสที่จุดไหนก่อนดีครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ เราพอจะจัดกลุ่มเป็น สาม เรื่องหลักๆ ที่ต้องจัดการเลย เรื่องแรกสุดเลยคือ เอกสารต้องถูกกฎหมาย
ครับผม
ก่อนจะลงเงินก้อนแรกเนี่ยต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า ที่ดินตรงนั้นอยู่ในโซนสีที่กฎหมายอนุญาตให้ประกอบกิจการประเภทนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็ต้องเดินเรื่องขอใบอนุญาตค้าของเก่าให้เรียบร้อย
เรื่องนี้ผมขอเสริมหน่อยนะครับ ว่ามันมีสเกลของมันอยู่
ค่ะ
ถ้าเป็นร้านเล็กๆ รับซื้อของทั่วไป ใบอนุญาตค้าของเก่าอาจจะเพียงพอ แต่ถ้ากิจการเราขยายใหญ่ขึ้น มีเครื่องจักรอัดโลหะ มีการคัดแยกเป็นล่ำเป็นสัน อาจจะเข้าข่ายโรงงาน
อ๋อ
ซึ่งต้องขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานหรือรองอสี่เพิ่มเติม ซึ่งอันนี้มีข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มข้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย
จริงค่ะ การเดินเรื่องเอกสารพวกนี้อาจจะดูน่าปวดหัวนะคะ แต่เราต้องมองว่ามันคือเกราะที่ป้องกันธุรกิจเราในวันที่เกิดปัญหา
เป็นเกราะป้องกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เวลาเกิดการร้องเรียน เราก็มีหลักฐานไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ได้ว่า เราดำเนินกิจการอย่างโปร่งใสนะ
แล้วเรื่องที่สองคืออะไรครับ
คือการจัดการพื้นที่และสิ่งแวดล้อมในร้านเราเองค่ะ หลายอย่างปรับปรุงได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การเทพื้นคอนกรีตในโซนคัดแยกหลักๆ เพื่อลดปัญหาฝุ่น ทำหลังคาคลุมกองของ เพื่อไม่ให้โดนฝนจนเน่าส่งกลิ่น หรือทำรั้วให้สูงและทึบหน่อย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่สร้างภาพที่ไม่ดีให้คนภายนอกเห็น
เรื่องเสียงกับน้ำเสียก็สำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ
การกำหนดเวลาทำงานที่ชัดเจน เช่น กิจกรรมเสียงดัง ต้องทำหลัง เก้าโมงเช้า หยุดก่อน ห้าโมงเย็น ก็ช่วยลดผลกระทบได้มาก
อืม
หรือการจัดโซนทำงานเสียงดังให้อยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ ห่างจากบ้านคนให้มากที่สุด ก็เป็นการแสดงความใส่ใจของเรา ส่วนน้ำเสียจากการล้างของก็อาจจะทำแค่บ่อดักไขมันง่ายๆ ก่อนปล่อยลงท่อระบายน้ำสาธารณะ ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
และเรื่องสุดท้ายในหมวดนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะคะ ก็คือการบริหารความสัมพันธ์กับชุมชนค่ะ
อ่า เรื่องคน
ใช่ค่ะ บางทีเราจัดการทุกอย่างในร้านดีหมดแล้ว แต่ถ้าเราไม่เคยพูดคุยกับเพื่อนบ้านเลย ความห่างเหินมันก็อาจจะกลายเป็นความหวาดระแวงได้ง่าย ๆ เลย
อันนี้น่าสนใจมากครับ ร้านที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนส่วนใหญ่เลยนะ มักจะคุยกับคนรอบข้างเก่ง
คุยเก่งเหรอคะ
ใช่ครับ เริ่มง่ายๆเลยแค่การเดินไปแนะนำตัวกับผู้นำชุมชน หรือเพื่อนบ้านใกล้ๆ ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ ถ้ามีอะไรรบกวนก็สามารถโทรมาบอกกันได้โดยตรง
อ๋อ
หรือถ้าวันไหนจะมีรถใหญ่เข้ามาส่งของเยอะเป็นพิเศษ ก็อาจจะเดินไปบอกกล่าวล่วงหน้าสักหน่อย การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มันเปลี่ยนสถานะเราจากผู้สร้างปัญหาให้กลายเป็นเพื่อนบ้านได้เลยนะ
ใช่เลยค่ะ หรือบางร้านก็มีการทำกิจกรรมคืนกำไรให้ชุมชนเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นเป็นสปอนเซอร์น้ำดื่มในงานวัด
ครับ
หรือจัดโครงการรับซื้อขยะรีไซเคิลจากคนในหมู่บ้านโดยตรง มันคือการแสดงให้เห็นว่าเราอยากจะเติบโตไปพร้อมกับชุมชน
ไม่ใช่แค่มาเอาประโยชน์แล้วก็ไป
เพื่อนบ้าน happy ก็มาถึงกับดักข้อสุดท้ายที่เปรียบเสมือนนักฆ่าเงียบที่ทำให้หลายร้านค่อยๆ ขาดทุนจนเงินหมดโดยไม่รู้ตัว
นักฆ่าเงียบ
ใช่ครับ นั่นก็คือข้อห้ามที่ สาม ห้ามขาดความรู้เรื่องราคาและตลาด
ข้อนี้คือหัวใจของการทำกำไรเลย แต่ก็น่ากลัวมากเหมือนกัน เพราะราคาของในธุรกิจนี้มันไม่ใช่ราคาคงที่ แต่มันผันผวนยิ่งกว่าอากาศอีก
ผันผวนมากครับ
วันนี้ราคาเหล็กอาจจะพุ่งสูง แต่สัปดาห์หน้าราคาอาจจะดิ่งลงก็ได้ ถ้าเราตามเกมไม่ทัน ก็มีโอกาสที่จะซื้อของแพง ขายของถูก ซึ่งก็คือขาดทุนนั่นเอง
ถูกต้องครับ ความผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุดเลยคือการรับซื้อเกินราคา เพราะไม่อัปเดตราคาตลาด หรือที่ร้ายกว่านั้นคือประเมินคุณภาพของผิด
อ๋อ
คิดว่าเป็นของเกรด A เลยให้ราคาสูง แต่พอส่งไปขายที่โรงงานกลับโดนตีกลับมาเป็นว่าเกรด B กำไรที่คำนวณไว้ในหัวก็หายวับไปกับตาเลย
คะในเมื่อเราเป็นแค่ร้านเล็กๆ ไม่สามารถไปควบคุมกลไกตลาดโลกได้เลย
เราควบคุมตลาดไม่ได้ แต่เราควบคุมข้อมูลในมือเราได้ครับ
ข้อมูล
อย่างแรกเลยคือต้องมีระบบอัปเดตราคาที่เป็นกิจวัตร ไม่ใช่แค่โทรถามยี่ปั๊วเจ้าประจำเจ้าเดียว แต่ต้องเช็คราคาจากหลาย ๆ แหล่งเปรียบเทียบกัน
ค่ะ
ทั้งจากโรงหลอมโดยตรงจากผู้ส่งออก หรือแม้กระทั่งกลุ่มไลน์ของคนในวงการ เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก แล้วจดบันทึกราคาไว้ทุกวัน
อืม
การทำแบบนี้จะทำให้เราเริ่มเห็นแนวโน้ม แล้วก็จะตัดสินใจได้ดีขึ้น ว่าจะเก็บสต็อก หรือจะรีบระบายของออกไป
นอกจากเรื่องราคาแล้วการแยกชนิดวัสดุให้เป็นก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
สำคัญมากครับ
อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเกรด A เกรด B มือใหม่หลายคนมักจะพลาดตรงนี้ คิดว่าทองแดงก็คือทองแดงเหมือนกันหมด แต่จริง ๆ มันมีทั้งทองแดงปอกสวยๆ ทองแดงเส้นเล็ก ทองแดงเผา ซึ่งแต่ละอย่างราคามันต่างกันลิบลับเลย
ใช่ครับ ความเสี่ยงคือถ้าเราแยกเกรดไม่ขาด ไปตีราคาของเกรดผสมในราคาเกรด A พอตอนเอาไปขายจริง โดนกดราคาลงมา ส่วนต่างตรงนั้นคือต้นทุนที่เราต้องแบกรับเต็มๆเลย
แล้วจะเรียนรู้เรื่องนี้ยังไงคะ
เรื่องนี้ไม่มีทางลัดครับ ต้องใช้เวลาเรียนรู้ อาจจะต้องยอมไปดูงานที่โรงงานหรือร้านใหญ่ ๆ ขอให้เขาสอนวิธีดูของ ถ่ายรูปตัวอย่างแต่ละเกรดเก็บไว้ในมือถือเลย ความรู้ตรงนี้แหละครับ คือเครื่องมือทำมาหากินที่แท้จริง
แล้วก็มีอีกกับดักหนึ่งที่เกี่ยวกับการสต็อกของ คือการทุ่มเงินไปกับของแค่ชนิดเดียว
อ่า อันนี้อันตรายมาก
เพราะคิดว่าจะทำกำไรได้เยอะ เช่น ช่วงที่ราคาทองแดงกำลังขึ้น ก็เทเงินสดทั้งหมดในร้านไปรับซื้อแต่ทองแดง พอวันดีคืนดีราคาดิ่งลงมา ก็เหมือนเอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวแล้วทำตกแตกทั้งใบเลย
อันตรายมากๆครับ หลักการที่ถูกต้องคือการกระจายความเสี่ยง
กระจายความเสี่ยงครับ
ครับ รับซื้อของหลายๆ ประเภท ทั้งโลหะ กระดาษพลาสติก และที่สำคัญคือต้องมีของบางประเภทที่หมุนเร็วอยู่ในพอร์ตเสมอ
ของที่หมุนเร็วเช่นอะไรคะ
เช่นกระดาษลังขวดพลาสติก พี อี ที ของพวกเนี้ยกำไรต่อหน่วยอาจจะไม่สูงเท่าโลหะนะ แต่มันซื้อเช่าขายบายได้
อ๋อ
มันช่วยสร้างกระแสเงินสดให้ไหลเวียนในร้านทุกวัน ไม่ต้องรอเงินก้อนใหญ่จากการขายเหล็กหรือทองแดงอย่างเดียว
ซึ่งก็โยงมาถึงเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลย คือการบริหารเงินสด
หัวใจเลยครับ
หลายร้านที่ต้องปิดตัวไปไม่ใช่เพราะธุรกิจขาดทุนนะ แต่เพราะเงินสดขาดมือ
ใช่ครับ คือรับซื้อของจากลูกค้าเป็นเงินสดทุกวัน แต่เวลาขายล็อตใหญ่ให้โรงงาน กลับต้องให้เครดิต สามสิบ วัน หกสิบ วัน
อืม
ช่องว่างระหว่างเวลานี้แหละครับ ที่ทำให้เงินตึง ถ้าบริหารไม่ดีก็คือช็อตได้ง่าย ๆ เลย
แนวทางป้องกันเรื่องนี้คือวินัยทางการเงินล้วนๆเลยค่ะ แยกบัญชีส่วนตัวกับธุรกิจออกจากกันเด็ดขาด ทำบัญชีรับจ่ายสต็อกคงเหลืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้รู้สถานการณ์เงินของร้านตลอดเวลา
ค่ะ
และอย่าเพิ่งรีบร้อนทุ่มเงินซื้อของล็อตใหญ่ ถ้ายังไม่มีแผนการขายที่ชัดเจนรองรับ ว่าของก้อนนี้จะขายให้ใครราคาเท่าไหร่ และจะได้เงินเมื่อไหร่ สรุปสำหรับข้อนี้ก็คือ อย่าทำธุรกิจด้วยความรู้สึกหรือความคาดเดา แต่ต้องทำด้วยข้อมูลและตัวเลขที่จับต้องได้
ใช่เลยครับ อย่ารับของเพราะความรู้สึก แต่ให้รับของเพราะตัวเลขและข้อมูลที่ชัดเจน
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นเลยนะคะว่า กับดักทั้ง สาม ข้อเนี่ย มันมีจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ คืออะไรครับ
นั่นคือการมองธุรกิจนี้แบบฉาบฉวยเกินไป คิดแค่ว่าจะทำกำไรระยะสั้นยังไง แต่ไม่ได้วางรากฐานเพื่อการเติบโตในระยะยาวเลย
ถูกต้องเลยครับ ข้อแรก ห้ามรับของโจร คือการบริหารความเสี่ยงทางกฎหมาย
อืม
ข้อ สอง ห้ามละเลยสิ่งแวดล้อม คือการบริหารความเสี่ยงด้านสังคมและกฎระเบียบ
ค่ะ
และข้อ สาม ห้ามขาดความรู้เรื่องตลาด ก็คือการบริหารความเสี่ยงทางการเงิน ใครที่สามารถบริหารความเสี่ยงทั้ง สาม ด้านนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้สูงมาก
การพูดคุยของเราในครั้งนี้ก็คงเหมือนเป็นแผนที่ที่ชี้ให้เห็นว่าตรงไหนคือเหว ตรงไหนคือหล่มโคลน
ใช่ครับ
สำหรับคนที่กำลังเดินทางบนเส้นทางสายนี้ จะได้ระมัดระวังแล้วก็เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ธุรกิจนี้ถ้าทำอย่างมืออาชีพนะครับ มันมีศักยภาพที่จะเป็นธุรกิจที่ดีมาก ๆ ได้เลยนะ
ค่ะ
สร้างรายได้ที่มั่นคงให้ครอบครัว สร้างงานให้คนในชุมชน และยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมกับโลกด้วย
อืม
แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราก้าวข้ามจากการเป็นแค่คนค้าของเก่า ไปสู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจรีไซเคิลที่มีความรับผิดชอบรอบด้าน
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ที่ทำธุรกิจนี้ได้กลับไปคิดกันสักหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ แทนที่จะถามตัวเองในทุกเช้าว่า วันนี้จะซื้ออะไรดี
ค่ะ
ลองเปลี่ยนเป็นคำถามที่ว่า วันนี้ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ที่ใหญ่ที่สุดในธุรกิจของเราคืออะไร
โอ้โห
การตอบคำถามนี้ให้ได้ทุกวันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอด และเติบโตได้อย่างยั่งยืนก็เป็นได้ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่เฉียบคมมากค่ะ หวังว่าการเจาะลึกในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบพอดแคสต์ที่ฟังเพลิน แต่ได้ทั้งมุมคิดและความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจรีไซเคิลแบบอยู่ในสนามจริง กดติดตามพอดแคสต์ของ เอ็น เอส Scrap ไว้เลยค่ะ ทีมงานอาม่าจะมาชวนคุย สรุปแนวคิดจากประสบการณ์หน้างาน เล่าเรื่องธุรกิจรับซื้อของเก่าให้เข้าใจง่าย พร้อมเคล็ดลับสาระดีๆ ที่ช่วยพาคุณพิชิตความสำเร็จ ฟังสั้นๆวันละตอน เติมไฟให้ตัวเองได้ทุกวัน อาม่าอยากบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆในวงการอัปเดตข้อมูลไปพร้อมกันค่ะ อยากเช็คราคารายวัน รู้ราคาก่อนใคร แอดไลน์ official at nscrapth หรือสอบถามข้อมูล จองคิวส่งสินค้า โทรสายตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ เราพร้อมยินดีดูแลทุกสายค่ะ